โอเคก็สวีดัสสวัสดีกับชาว Call of Duty Modern Warfare ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel JamEmYz วันนี้เจมก็จะมาบอกเกี่ยวกับ quest ของ Game of Summer อีกเช่นเคยนะครับ เป็นด่านสุดท้ายแล้ววันนี้นะฮะ ถ้าเราทำ quest นี้ผ่านเราก็จะได้บลูปริ้นใหม่ 2 กระบอกฟรีๆนะครับผม และวิธีการทำ quest ด่านสุดท้ายทำยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปครับ ก่อนไปรับชมคลิปก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ โอเคก็สำหรับโหมด Game of Summer ก็เดินทางมาถึงด่านสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก 5 วัน 20 ชั่วโมง 34 นาทีนะครับ ในการทำ quest ของด่านสุดท้าย ถ้าใครยังทำไม่ผ่านผมแนะนำให้มาดูคลิปนี้ แล้วก็ทำตามได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าดูคลิปแล้วเราก็จะรู้ไงว่ามันยิงยังไง และถ้าเราทำ quest นี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้บลูปริ้นของ MK2 แล้วก็ได้บลูปริ้นของราอู และสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำ quest ด่านไหนเลยนะฮะ เจมแนะนำให้ไปดูคลิปย้อนหลังนะครับ ก็จะมีคลิปที่ 1 แล้วก็คลิปที่ 2คลิปแรกก็จะเป็นด่านที่ 1 กับด่านที่ 2 นะครับ แล้วก็คลิปที่ 2 ก็จะเป็นด่านที่ 3 แล้วก็ด่านที่ 4 ถ้าใครยังไม่ได้ทำก็กดที่ตัว i ด้านบนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด่านสุดท้ายกันนะครับสำหรับด่านสุดท้าย ด่านนี้ก็จะจำกัดเวลาในการทำนะครับสำหรับเหรียญทองแดงก็ 50 วินาที เหรียญเงิน 40 วินาที และก็เหรียญสุดท้ายเป็นเหรียญทองนะครับ 30 วินาที ถ้าใครอยากได้เหรียญทองก็แนะนำให้ดูคลิปนี้นะฮะ <laughs> โอเค ด่านนี้ก็จะให้เรายิงเป้าเหมือนเดิมนะครับ แต่จะให้ยิงทั้งหมด 40 เป้าด้วยกัน ยิงให้ครบภายในเวลาที่กำหนด แล้วเราก็จะผ่าน quest สำหรับปืนที่แนะนำในการเล่นด่านนี้นะครับ ก็แนะนำให้เป็นปืนพกก็ได้นะครับ ถือปืนพก 2 กระบอก หรือว่าจะเป็นปืน AR 1 กระบอก แล้วก็อีกกระบอกหนึ่งก็เป็นปืนพกนะครับ เพื่อความรวดเร็วจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนกระสุน เพราะว่าถ้ายิงโดนทุกนัดเนี่ย ประมาณ 34 นัดก็ผ่านแล้วครับ quest เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีช่วงที่เราสามารถยิงเบิ้ลยิง triple ได้ แต่ของเจมที่ทำมาคือยิงเบิ้ลอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้มี triple เลย เพราะว่ามันยิงไม่ค่อยแม่นแถมพลาดด้วย โอเค แล้วเวลายิงเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปครับ
Engage all targets within the time limit. You will be judged on accuracy and speed.
โอเคก็สำหรับ quest Game of Summer ด่านสุดท้ายก็จะมีเท่านี้นะครับ และวิธีการยิงเป้าให้ครบ 40 เป้าตามจำนวนก็ทำเพียงเท่านี้ครับผม แล้วก็สำหรับบูปินที่ได้มาก็จะเป็น MK2 MK2 กับกราว 5.56 แล้วก็สำหรับปืนกราวเจมลองเอาไปเล่นดูในโหมดบัตรมันนี่ เวลายิงก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่า บูปินเนี่ยเราต้องไปปรับแต่งนิดนึง เพราะว่าในบูปินกระสุนมันมีให้แค่ 30 นัด ถ้าไปเล่นใน Warzone มันจะเล่นลำบากนิดนึง แล้วก็การยิงก็นิ่งครับ นิ่งพอสมควรสำหรับบูปินนี้ และสีก็สวยด้วยนะฮะ ก็ขอบคุณที่รับชมกันมาจนถึงตอนนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือว่ามีส่วนไหนที่ไม่เข้าใจ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เดี๋ยวเจมจะมาตอบให้ และสำหรับข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดเจมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร ก็รอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดี สวัสดีครับ
ไม่ได้แล้วยิงไม่ได้แล้วเข้ามาลงมาล่างแล้ว กูเล็งหัวมันได้แล้วตอนกระสุนเราหมดพอดีไง
โอ้ คือผมยิงไม่โดนเลยวะ
เฮ้ยเกินไปนี่ขนาดกระโดดแล้วเนี่ย หมดเลยจริง
ต่อได้เลย อ๋อนี่ไงเต็มเลย
เฮ้ยตึกข้างล่างเรา
เรียนชั้นล่างเลยนะ
ดาดฟ้าดาว
ผมเคลียร์ที่แจมหมดแล้วนะเดี๋ยวดาดฟ้า
ดาวนะ ครับ หัวโผล่หัวโผล่
มันดักช่องนี้ผมจะวิ่งช่องนี้เลย รูดักรูไว้เลย
เออมันรู้ไงว่าพี่ว่าผมล้อ หลอกล่อให้
ผมส่งเกาะไปให้นะพี่
จัด
เคลียร์ไฟด้วย
อ่า
แล้วผมไม่ต้องลง
จะโดดมันจะโดด
ผมยิงมันจะแตกตื่น
จะโดด
เห็นผมแล้ว
ไม่เป็นไรผมก็หนึ่ง
ฝั่งซ้ายพี่
เว้ย ที่ขึ้นมา
ตรงข้างหน้าผมพี่มันมาชาร์จตรงบันไดผม
ก็ได้
ชาร์จดูไหม ไม่ใช่
โดดฝั่งนี้
ถ้ามันอยู่ใต้บันไดพี่ ผมให้พี่เจอพี่แจมอยู่ใต้บันไดแล้ว มันไม่ย่องขึ้นมา พี่แจมไม่ค่อยย่องขึ้นมา พี่มีตัวใช่ไหม ออกมันโดดออกมันโดดออก เล่นใต้ตึกเหรอแล้วย้ายที่ขึ้น ตึกตรงข้ามตึกตรงข้าม
ตึกตรงข้าม
แต่ไปบ้านนะตึกตัวเองตาย ไปได้ตึกตัวเองว่ะพี่
มันโง่
พี่ว่าจะเอาขึ้นไปเอาของเกาะขึ้นไม่ได้
ไปหลังที่ไหน คน 11 เจ็ดที่